พวกเราเพียงแต่เข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติที่มันแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีเราเลยในอาการเหล่านี้ ที่รับรู้ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย สังเกตไหม มันรับรู้ของมันเอง ไอ้ตรงนี้แหละง่ายมากเลย ใครเห็นได้บ้างว่ามันรับรู้ของมันเอง มันได้ยินเสียงของมันเองเห็นไหม แล้วเราอยู่ไหนอะ เห็นได้ไหมว่ามันได้กลิ่นของมันเอง คือมันรับรู้ถึงกลิ่นของมันเอง เราอยู่ไหนอะ ใครเห็นตรงนี้ได้แล้วเกิดความเข้าใจลงไปว่า เฮ้ย มันไม่มีเราเลยเหรอเนี่ย เกิดความรู้สึกเบาโล่งแล้วหลุดออกจากความเป็นเราอะ น้ำตาไหล ได้รู้แจ้งว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเลย แล้วมันเบาโล่ง แล้วมันเกิดความรู้ขึ้นมาว่าเราเป็นธาตุว่างเปล่าไสกลืนไปทั้งจักรวาลเลย เกิดความรู้แบบนี้ เมื่อพวกเราเกิดความรู้แบบนี้ พวกเราจะรู้ว่า มันไม่มีอะไรที่ต้องทำอีกต่อไป มันเกิดไม่ได้แล้ว มันไม่เกิดแล้ว มันจะเอาอะไรไปเกิด เพราะมันไม่เหลืออะไรที่บ่งบอกว่าเป็นเราเลย มันมีแต่ธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆ ที่มันกลืนไปกับจักรวาล นี่แหละ คือธรรมชาติแท้ๆของพวกเรา ร่างกายนี้เราแค่มาอาศัยมันชั่วคราว ถ้าพวกเราไม่ยึดมันสักอย่างมันจะไม่ทุกข์เลย